สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่บ้านนาล้อมเหรอ
ครับครับ
บ้านนาล้อมกับอ้ายสาธิตใต้สูงเด้อพี่น้องเด้อ มามาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องก่อน
ครับพ่อแม่นะครับผมไม่
เออ
ตายตายสุดเลยครับเด้อมือนี่ดี มาเปิดราคา งัวให้ ก เกษตรกรมันครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านนั่นรองครับ
อยู่กับเกษตรกรเนาะ
ครับครับ
สวัสดีครับชื่อว่าจังไหนเนาะ
ซื้อว่าเงินครับ
ชื่อว่าเงินเนาะอยู่บ้านนาล้อมเนาะ
ครับ
บ้านนาล้อมพี่น้องตำบลบ้านตำบลเฮาตำบลหยัง
ตำบลต้นผึ่งครับ
ต้นเพิงอำเภอพังโคน
ครับ
จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นมีงัวเพิ่นสิเปิดราคาพี่น้องเป็นงัวเกษตรกร บ่แม่นของพ่อค้าเด้อพี่น้องเป็นงัวเกษตรกรเพิ่นเลี้ยงมา เออเกษตรกรพี่น้องเพิ่นมีงัวโคมหนึงพี่น้อง
งัวโคก
เป็นงัวหยังล่ะสาธิตนี่
งัว บะ
บามันบ่
บะมันขาวครับ
บามันขาวเนาะบามันขาวพี่น้องมานี่มันสูงหลายเลยงัวเฮา
โอ้บ่ทันครับเกษตรร้อย
ร้อยสี่บ่สาธิต
ฮอดครับ
ร้อยสี่เนาะ
ครับ
ประมาณร้อยสี่พี่น้อง
ร้อย
ร้อยสี่สิบบวกพุ่นเนาะ
ร้อยสี่เป็นแล้วครับ
ร้อยสี่ลูกก็ร้อยสี่แม่นบ่
ครับ
ป่านนี้งัวเฮาเป็นลูกจักโตแล้ว
ห่วย
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวที่สองครับนี่
โอ้ตัวนี้เป็นตัวที่สองสามในท้องเนาะ
ครับ
สามนี่ห้อง
แม่มันนี่ก็สมไว้แล้วเนาะ
ครับสมพอครับ
เป็นพอพอคุ้มฝูง
ครับพอคุ้มฝูงครับ
ผ่านรอบไปแล้วเนาะ สมโดนแล้วไปนี่
ผ่านแล้ว
ห่วย
ครับว่าได้
ได้ฮอดเดือนแล้วไป
ยังบ่ทันหอดครับ
ยังมาฮอดเดือนแต่ผ่านรอบแล้วเนาะ
ครับ
ผ่าน
เป็นงัวสมตัวพี่น้องงัวสมตัวมันมันติดอยู่ดอกค่ะสมตัวนี่ติดอยู่พี่น้อง
ผ่านรอบนึงแล้ว
ติดบ่สาธิตเบิ่งคิดเบิ่งดากมันมึงดู
ติดอยู่ครับ
ติดเนาะ
ติดอยู่พบว่าหี
มันหดแล้วเนาะ
มันมันหี
จิ้มจิ้มมันหดเด้อพี่น้องเด้องัวเป็นงัวงะรูปร่างดีพี่น้องผิวดีอยู่ เป็นงัวยังยังบ่ทันได้เฒ่าพี่น้องเป็นงัวลูกสองสามในท้องพี่น้อง
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
ลูกสาวมันสูงร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
เป็นงัวสีจำปา
ถึงว่าจำ
สีจำปาละ
ว่าเหลือง
งัวออกสีเหลืองสีจำปาท้ายใหญ่พี่น้องงัวแม่สาวๆเลยพี่น้องยังบ่เป็นสัตว์อยู่เนาะ ยังบ่ได้เป็นสัตว์เด้อพี่น้องเด้อ กกหางบักใหญ่พี่น้องงัวอยู่บ้านนาล้อมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวโค้มไปแล้ว จับเชือกไว้จับเชือกไว้ บ่ทันดอกเพิ่นนั่นจะไปแล่นน้ำงัวบ่ทันปล่อยไปเลยบ่ไปหยัง จังตอนมาไหม เป็นงัวโค้มพี่น้องลูกสาวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อราคาเฮาเปิดเปิดไว้หลายได้บาทนี่
เก้าสิบสองครับ
เก้าสิบสองพี่น้องเก้าสิบสองต่อรองได้เลยเนาะ
ครับได้อยู่
ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้องัวแม่บางไงพี่น้องฟ้าวเด้ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี่แหละฟ้าวด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อหาอีกบ่ได้งัวนี่ เป็นงัวเกษตรกรขายบ่แม่นขายราคาราคาไหลราคาเลี้ยงได้พี่น้อง ราคาเกษตรกรเลยบ่แม่นของพ่อค้า เก้าสิบสองยังต่อรองได้เนาะ
ครับ
บาทนี้เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ใดบาทนี่
เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่งเก้า
สี่เก้าหนึ่งเก้า
ครับ
ซื้อว่าเงินเนาะ
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อโทรมาเด้อพี่น้องเด้องัวอยู่บ้านนาล้อมหรือว่ามาเบิ่งอยู่เฮือนเพิ่นก็ได้พี่น้อง
ครับ
มาเบิ่งอยู่คอกเพิ่นเลยมันเป็นงัวเกษตรกรมาเบิ่งอยู่คอกรถพี่น้องใหญ่ ผมว่าหาอีกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อราคานี่นั่นฟ้าวเด้หันผู้ใดเห็นละฟ้าวโทรด่วนๆนั่นเด้ หันยังค่าตัดสินใจอยู่พื้นโทรมาก่อนเขาเอาก่อนละเสียใจเด้อพี่น้องเด้อ
กวนนะครับ
มันบ่สาธิต
แม่นครับ
เอาไปก่อนแล้วแล้วเด้อเนาะมันหาบ่หาบ่ได้งัวแบบเนาะ
เดี๋ยวเลยครับ ครับ
งัวบักใหญ่พี่น้องยัง
มันหายากเลย
อายุมันก็ยังยังบ่ทันได้แก่แม่มันนี่ก็ได้ ให้ลูกเบิ่งลูกเด้อพี่น้องลูกตัวบักใหญ่ซ้ำแม่ล่ะ นี่ เด้อพี่น้องเด้อโทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาโหลดอยู่บ้านนาล้อมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ โทรมาด่วนๆโหลดพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซับนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ